สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ G-Folk Sport on Tour นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ตีหนองเล็งทรายครับบริเวณตี ผมอยู่ณจุดนี้ก็คือ ลานกิจกรรมตีเขาจะทำเป็นลานกิจกรรม G-Folk Music Sport ครับ ที่ผมเคย อัปเดตไปว่าอยากจะทำเป็น ลาน กีฬาฟุตบอลแล้วก็เวทีดนตรีให้กับเยาวชนได้มาออกกำลังกายกันตั้นนี้นะซึ่ง หลังจากที่เขาปลูกผักบุ้ง เป็นผักบุ้งเพื่อสุขภาพ G-Folk บริเวณแห่งนี้ ได้ระยะหนึ่งครับแล้วก็ช่วงที่ผ่านมาเป็นช่วงหน้าฝนครับ ฝนตกหนักขนาดแล้วก็ดินมันแจะหญ้ามันขึ้นหนักตัวนะฮะ นี่ฮะผมก็เลยหยุดพักการปลูกผักบุ้งไปได้ระยะหนึ่งนะฮะตอนนี้ก็ หญ้าเขาก็มีการกำจัดหญ้าด้วยการตัดนะฮะ นี่ครับแปลงผักบุ้งเก่าของเขา ซึ่งที่ผมมาปลูกเพราะว่าฝนมันตกหนักดินแจะแล้วก็แหมย่างงัวครับ มันหันหญ้า ยาวงามก็เลยเข้ามากินกันนี่ครับสังเกตว่ารอยเท้างัว เจ้าบ้านเพิ่นก็เอามามัดไว้ให้กินหญ้านะ ซึ่ง มันก็หญ้าให้พื้นสนามฟุตบอลของเขาเป็นหลุมเป็นบ่อครับเดี๋ยวเขาจะมีการปรับภูมิทัศน์ เอาไว้ทำลานกิจกรรมอย่างเต็มรูปแบบแล้วครับตอนนี้รู้สึกว่าทีมงาน รักหนองเล็งทรายของเขาครับ ก็ ลงไม้ลงมือในการช่วยกันตัดหญ้าปรับภูมิทัศน์ เนี่ยทีมงานคือ พี่โนงนะฮะกับพี่อเนก ก็ หลายท่านคงจะได้เห็นละว่าทั้งสองท่านก็คือ สองคนในทีมงานรักหนองเล็งทรายที่ไปช่วยกัน ทำระบบน้ำนะฮะที่เกาะกลางน้ำรูปหัวใจ นี่ครับ ตอนนี้เขาก็ปรับภูมิทัศน์ใหม่ละ เดี๋ยวตอนนี้จะเป็นงามขึ้นแน่นอนครับ รอทำกิจกรรมช่วงหน้าหนาวปีนี้ก็ ต้องระมัดระวังหน่อย นี่ครับ โอเค ก็ถือว่ามา อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ติดตามกันครับว่าตอนนี้ลานกิจกรรมของเขาก็ กำลังจะพัฒนาแหมรอบหนึ่งหลังจากที่ปล่อยให้หญ้ามันขึ้นคลุมไว้นะฮะ ตอนนี้ก็จะมีเก้าบะขามอยู่ในโคนี่เดี๋ยวต้องบอกก่อนเดี๋ยวไปตัดโดน นี่ครับหญ้ามันขึ้นเยอะมากครับ ช่วงหน้าฝนนี่ลบบะแป้ครับก็เลยต้องปล่อย ต้นงิ้วอย่างเขาใหญ่ละ <coughs> แต่เดี๋ยวจุดนี้ครับเดี๋ยวจะมีการทำ เพิง พักสำหรับ เจ้าบ้านที่มาออกกำลังกายมานั่งพัก แล้วก็อาจจะทำเวที ขึ้น stage เวทีขึ้นมาสัก stage หนึ่ง แต่ท่านมันมีเก้ามะขามเก้าหนึ่งนะ
อ่า
ในโคท่านมีเก้ามะขามเก้าหนึ่งนะ
ครับ
ระวังตัว
ความพร้อมล่ะ
<laughs> มะขามหวาน
ครับ
โอเคนี่ เดี๋ยวผมไปเก้าหัวใจกันนะ พี่เน็ก พี่เน็กเดี๋ยวผมไปเก้าหัวใจกันนะ
ครับ
ครับฝากตัวครับ
ครับผม เอ๊ะอันนี้นี่เอาไปต้นไหนใต้พี่
เอาไปตึกก็ไม่ก็หันเลย
ต้นพูดอะไรล่ะ
ครับ
ครับ
แล้วฟังพูดได้นะ
อ่า
ครับเลยโอเคครับ นี่ครับเอาให้เต็มพื้นที่ครับแล้วเดี๋ยวฟังพุ่นตัดคือตัวนะฮะ ก็ ถือว่า ปรับภูมิทัศน์เตรียมจัดกิจกรรมของ G-Folk ก็อย่าลืมคอยติดตามครับบริเวณ จุดนี้นะเราจะทำเป็นลานกิจกรรม G-Folk Music Sport ได้จะได้พ่องนะคอยลุ้นให้กำลังใจกันตัวนะฮะ เดี๋ยวผมจะไป เกาะกลางน้ำรูปหัวใจต่อนะฮะภารกิจของผมยังบ่แล้วเตือนนะเดี๋ยวต้องไป สานต่อให้ มันเซ็ตนะฮะว่าจะมีอย่างด้านพุ่นพ่องเดี๋ยวก็ คอยติดตามครับ และนี่คือต้นไม้สักนะฮะที่ผมได้ ขอซื้อจากเจ้าบ้านมา เตรียมที่จะทำ เพิงพักแล้วก็เวทีดนตรีให้กับละออน ก็ จะออกมาเป็นรูปร่างหน้าตาจะได้ก็ติดตามกันต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ